กลับมาสู่ Rise and Shine ชีวิตดีเริ่มที่ตัวเรานะคะ รายการเราเนี่ยจะมีคอนเซปต์ที่ย้ำคุณผู้ชมมาตลอดเลยค่ะน้องออมว่าชีวิตเราจะดีได้ต้องเริ่มจากสุขภาพที่ดี
ค่ะ
ไม่ใช่แค่สุขภาพกายนะสุขภาพใจด้วยนะแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เราเกริ่นกันไว้ว่าน้องออมทำงานหนักมาก
อืม
จนกระทั่งมาค้นพบว่าตัวเองไม่สบาย ใช่ไหมเป็น Panic Disorder
ใช่ค่ะ คือเท้าความจากที่ถ่ายซีรีส์ก๊อกสุดท้ายของที่จีนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือหลังจากถ่ายปุ๊บเนี่ยกลับมาประมาณแค่ไม่กี่วันนะคะออมก็ไปเที่ยวญี่ปุ่น
อืม อ่า
แล้วระหว่างทริปนั้นนะคะ คือนับเป็นชั่วโมงดีกว่า
อืม
คือเป็นลมชั่วโมงต่อชั่วโมงอะค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายฉันเป็นอะไรอะเดินเดินไปก็วูบเดินเดินไปก็
อืม อ่าอ่าอ่า
ไม่ได้เราต้องหาร้านนั่งสักอย่างแล้วก็ไม่กล้าออกไปไหนอะค่ะ
อืมอืม
รู้สึกว่าตัวเองจะแบบ
เหมือนจะ
จะตุยแล้วอะ
พร้อมเป็นลมตลอดเวลา
ใช่รู้สึกว่าร่างกายผิดปกติแน่ๆแบบแน่ๆฉันจะเป็นสโตรกฉันเป็นอะไรหาคำตอบไม่ได้ค่ะจนกลับมาที่เมืองไทยก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นอีกค่ะพอไปหาหมอหมอก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเลยตรวจทุกอย่างแล้วออมไม่เป็นอะไรเลยออมก็ออมหายใจไม่ออกออมหายใจไม่ออกค่ะขอออกซิเจนหมอบอกออมออกซิเจนออมเต็มเลยนะก็
อืม อืม อ่า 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 อ่ะ 100เลยนะวัดมาเต็มนิ้วเลย
ใช่ออมก็ แล้วออมเป็นอะไรหมอไม่รู้ออมรู้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นแฟนนะคะก็คือพี่แอมเขาก็เหมือนไป
ค่ะ
เขาตังหงิดตังหงิดเขาก็ไป search พวก
อืม หาข้อมูล
ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเพราะเมืองไทยตอนนั้นเหมือนยังไม่ค่อยมีเมื่อ5-6 ปีที่แล้วอะค่ะ
อืม อืม
เขาก็บอกพี่ว่าออมอะเป็น panic
อ่า
disorder ก็คืออะไร panic คืออะไร
เลยเคยได้ยินแซวเพื่อนว่าแกอย่า panic สิแต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นโรคเออ
โอ้มันเป็นโรคเหรอเคยได้ยินแต่โรคซึมเศร้า
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะแบบ panic คืออะไรอะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปตรวจดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
คุณหมอเขาก็อธิบายมาออกค่อนข้างเคลียร์ว่า
อ่า
นี่สินะอ๋อฉันเป็น
โอ้ยใช่เลยติ๊กถูกทุกข้อเลยอะไรอย่างงี้
ถูกทุกข้อเลยคิดว่าตัวเองกำลังจะตายหนึ่ง
ค่ะ <laughs> เออเอออาการมันเป็นยังไงบ้าง
น่าสมมตินั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนอากาศมันกำลังจะหมดไปแล้วแบบ
อ่าอ่า อืม
หายใจไม่ออกเหงื่อออกมือแบบใจสั่น
อ่าแล้วตอนที่ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราต้องรักษายังไงอะคะ
ตอนนั้นคุณหมอเริ่มให้ทานยาค่ะไม่ทานยาก่อนค่อยๆปรับเคมีในสมองแล้วก็มันอยู่ที่ความคิดของเราด้วยเริ่มการพักผ่อนอันนี้สำคัญมาก
อ่า อืม อืม อ่า อ่า อ๋อนี่คือสาเหตุที่คุณหมอบอกพักผ่อน
สาเหตุหลักเลยก็คือนอนน้อยคือ overload อะค่ะแล้วคืออาชีพนักแสดงค่ะมันต้องใช้ทั้งร่างกายในการทำงานแล้วก็
อืม
สมองและความรู้สึก3 อย่างค่ะ
อืม ค่ะ
ที่ต้องทำงานพร้อมกันตึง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 แบบพักืน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำได้ว่าวันแรกออมกินยา
อ ม อืม
ออมตื่นมาอีกวันหนึ่งอะแล้วออมก็หายใจเข้าแล้วออมก็เฮ้ย โลกของคนปกติอ่ะมันมีแบบบรรยากาศแบบนี้เหรอ
อ๋อ
เอ้ยมันสบายจังเลยอ่ะอ๋อแล้วคนปกติเขาหายใจกันแบบนี้เหรอ
เออ
อย่างนั้นเลยออมเป็นความรู้สึกนะแค่วัน
อืม
day one เลยค่ะ
อืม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 
ใช่ค่ะ
คือแสดงว่ายามันช่วยได้จริงๆแล้วอย่างนี้ในระยะยาวคุณหมอเขาบอกไหมว่าเราลดยาได้ไหมหรือว่าต้องดูแลตัวเองเพิ่มเติมยังไง
ออมว่าช่วยได้จริงๆตอนนั้น ลดยาได้ค่ะก็คือเราเขาเรียกว่าควบคุมปริมาณยาดีกว่าค่ะ
อืม อืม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 
อย่าง ออมก็จะเดี๋ยวนี้เซียนแล้วกินมาหลายปี
อ่า
<laughs> ออมก็จะมีความบอกว่าอ๋อโอเคถ้าช่วงเนี้ยเราต้องใช้ emotional ในการทำงานสูงแล้วอาจจะถอยลงมาหน่อยอะไรเงี้ยปรับยาลงมาหน่อยแล้วก็เราทำงานจบแล้วก็กลับมาทานต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสารเคมีในสมองด้วยนะคุณผู้ชมคือมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบก็อย่าเครียดสิก็ไปปฏิบัติธรรมสิมีคนพูดอย่างนี้
ใช่เยอะมากกว่า
มีไหม
มันไม่ใช่อะ
อ๋อปฏิบัติธรรมไหม
มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ มันเป็นเรื่องของสารเคมีที่มัน แปรปรวนเรรวนที่มันเกิดจากการพักผ่อนน้อย
นะคะฟังอย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ Panic Disorder รวมถึงแบบเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็จะป้องกันยังไงวันนี้เดี๋ยวเรามีคุณหมอนะคะมาให้คำแนะนำเราค่ะเราไปฟังแพทย์หญิงออนไพลินรัตนปิ่นสิรินะคะเป็นจิตแพทย์จากศูนย์ LetsTalk โรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินกันค่ะ
อาการแพนิคนะคะคือความรู้สึกกังวลหรือกลัวที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะคะเป็นอย่างฉับพลันโดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนค่ะจะเป็นอยู่ประมาณหลักนาทีถึงประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะจะเกิดซ้ำๆจนมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันค่ะการแพนิคนะคะก็จะมีได้ตั้งแต่อาการรู้สึกใจสั่นนะคะเจ็บแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มนะคะมีมือชาเหงื่อออกมือสั่นนะคะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะคล้ายๆจะเป็นลมรู้สึกร้อนวุบวาบวุบวาบนะคะไปจนถึงปวดมวนท้องไส้ปั่นป่วนค่ะถ้ามีประมาณ4ใน13อาการนะคะร่วมกับกังวลนะคะกังวลว่าจะเกิดอาการนั้นซ้ำหรือว่ากลัวตายกลัวที่จะควบคุมอาการไม่ได้ตรงนี้จะเรียกว่าอาการแพนิคค่ะสาเหตุของโรคแพนิคนะคะเราแบ่งเป็น2อย่างนะคะมีสาเหตุทางกายกับสาเหตุทางจิตใจค่ะสาเหตุทางกายนะคะก็คือ1เรื่องของพันธุกรรมนะคะในคนที่มีคนในครอบครัวใกล้ชิดเนี่ยเป็นโรคกังวลโรคแพนิคหรือโรคซึมเศร้าก็จะเกิดอาการแพนิคได้มากกว่าส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสารเคมีในสมองนะคะสารเคมีในสมองที่ผิดปกติทำให้ระบบประสาทอัตโนมัติของสมองเนี่ยทำงานผิดปกติได้ค่ะส่วนสาเหตุของจิตใจนะคะก็อาจจะเกิดจากความเครียดกังวลนะคะหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวิตนะคะที่ส่งผลกระทบกับจิตใจอย่างชัดเจนเช่นเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นหรือความผิดหวังที่รุนแรงค่ะสิ่งสำคัญในการรักษานะคะพยายามฝึกการหายใจเพื่อควบคุมแพนิคนะคะการหายใจง่ายๆก็อย่างเช่นให้เราลองนั่งแล้วเอามือวางที่หน้าท้องนะคะหายใจเข้าท้องจะต้องป่องแล้วค่อยๆหายใจออกช้าๆนะคะก็จะช่วยควบคุมอาการแพนิคได้ถ้าเราลองจัดการกับตัวเองแล้วยังได้ผลไม่ดีพออาจจะต้องมียาช่วยเหลือต้องพิจารณาเป็นรายๆไปค่ะยาที่รักษาแพนิคนะคะในปัจจุบันมีหลายกลุ่มค่ะเราจะแบ่งเป็นกลุ่มที่ออกฤทธิ์เร็วกับออกฤทธิ์ช้านะคะยากลุ่มออกฤทธิ์เร็วอะค่ะจะใช้ช่วง แรกๆสั้นๆนะคะ เนื่องจากว่าใช้ยาวๆอาจจะทำให้เกิดอาการติดได้ ในกลุ่มนี้จะใช้แค่ควบคุมอาการนะคะ อาจจะมีผลข้างเคียงเรื่องของง่วงนอน วิงเวียนศีรษะ หรือรู้สึกซึมๆได้นะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นยาที่ช่วยในการปรับสารเคมีในสมองนะคะ อย่างที่หมอบอกว่าแพนิคนะคะ เกิดจากสารเคมีในสมองไม่สมดุล อาจจะจำเป็นต้องมียาปรับสารเคมีเข้ามาช่วย ยากลุ่มนี้จะใช้เวลาออกฤทธิ์นานกว่าค่ะ ประมาณ 2-4 สัปดาห์ ต้องกินต่อเนื่องกันอย่างน้อย 6 เดือน กลุ่มนี้จะมีผลข้างเคียงทำให้เกิดคลื่นไส้อาเจียน เวียนศีรษะ ตาพร่าท้องผูก หรือเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ หมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดเรากังวลในเรื่องผลข้างเคียงตรงไหนให้ลองปรึกษากับคุณหมอดูได้ค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้มีปัญหาสุขภาพจิตนะคะ อันดับแรกที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้ที่จะรับรู้อารมณ์ตัวเองก่อน ถ้าเกิดเราฝึกในการสังเกตอารมณ์ด้านลบของตัวเองนะคะ ยอมรับเราจะจัดการกับมันได้ดีขึ้น สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคนรอบข้างที่ไว้ใจได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อน ให้เราสามารถแบ่งปันหรือแชร์ความรู้สึกด้านลบด้วยกันได้ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอออนไพลินจากโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินไปอย่างสูงเลยนะคะ ที่ให้คำแนะนำกับเราเกี่ยวกับเรื่องของ Panic Disorder นั่นเองอะนี่แล้วอย่างนี้ต้องถามออมว่าแบบคนใกล้ชิดพี่แอมเขาดูแลเขาต้องดูแลเราสิเพราะเขาเป็นคนหาเลยแหละว่าเราแบบเป็นอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่เขาเป็นคนหาคำตอบเจอ
เขา ให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าแบบโอ้ยไม่ต้องเครียดนะเดี๋ยวก็หายไม่มีอะไรหรอกคือเขาจะพยายามไม่ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อ่า เอาละค่ะ เห็นน้องออมงานเยอะขนาดนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลา relax เท่าไหร่วันนี้พี่นี่แหละก็เลยจะจัดกิจกรรม relax ให้นะคะเป็นกิจกรรมที่สามารถเอาไปทำแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเอาไปให้พี่แอมชิมได้ด้วย
อืม <laughs> ได้เลยค่ะ
ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะ
ค่ะ
นะถ้าเก็บกลับไปฝากไม่ได้ก็เอาไปปรุงให้ที่บ้านละกันพี่แอมลองดูนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาทำกิจกรรมเป็นแบบม็อกเทลกันนี่ที่นี่นะคะ
ได้เลย
เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ จับอย่างนี้
แบบนี้แล้วก็
โอ้ยเย็นมากเลยอะ
เย็นอ่ะเย็นแล้วได้แล้วได้แล้ว
แล้วมีเทคนิคไหมคะการเทลงแก้วไม่มีเลย
ไม่มีเทเลยอยากให้หกเป็นพอ
โอเค